เพื่อนๆมา มาพี่น้อง
โอ้แต่งตัวโคตรจ้าบเลย
ชาวคณะมา
เอามาทำอะไรอะพี่
อะไรพี่มาทำอะไรเนี่ย
พวกมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย
ทำไม
ชุดเนี้ยสองฉากแล้วนะ
ฮะ
เอาถอดก็ได้ก็ได้ไม่ชอบใช่ป่ะถอดก็ได้
และและ
ง่ายดีนะมึงเนี่ยเป้
เยี่ยมนักเลงด้วย
ง่ายดีนะ
นักเลง
เออไม่มันดีถ้ามันดีก็ใส่ไว้เถอะ เออกางเกงมึงอีกนิดเดียวนี่ม่านแล้วนะ
แฟชั่นแฟชั่น
นี่มันเลยจอร์ดไปถึงกางเกงมึงเนี่ย
แบ็กกี้
โอ้ยอย่างกับปีกแบทแมน
วันนี้คุณพามาทำไม
วันนี้เลยฮะพาทุกคนเนี่ยมานวดผ่อนคลายกันสไตล์อินเดีย
อ่า เฮ้ยจริงดิ
เออ
หามานานแล้วได้อยากนวดกันมากเลย
เออ
เขากำลังดังอยู่นี่
เนี่ย
ใช่นวดสไตล์อินเดียก็ไปร้านนวดเนี่ยจะพามาร้านเนี่ยไข่ลวกทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้แจ๊ไม่ใช่ภูเครื่องปรุง
ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารเช้า
สไตล์อินเดีย
หายากนะร้านนวดเปิดในขายเครื่องมือ
ซื้อพื้นที่ชั่วคราวดิ
อ๋อ
เฮ้ย
มาเช่าไว้
ใครอะ
มาแล้วเว้ย
หมอนวดเหรอเนี่ย
หมอดีครับหมอดีครับหมอ
อะไรสวัสดีครับอะไรบ้าตัดเนี่ยนั่นประเด็นนี้เอ๊ะเดี๋ยวไป
วันนี้พี่โอบะไม่มาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้แจ๊ดไม่ใช่ตาเช้าสามสลึงเนี่ย สรามสราม
อ๋อไม่ได้อยู่สลามครับตอนนี้อยู่คอนโดครับ
แค่ คนละอย่างกันไม่ได้ทักว่าอยู่บ้านอยู่คอนโดสลัม
อ๋อคุณพูดไม่ชัดนี่ครับว่าต้อง
ทักทายไง
สรามสรามสรามแปลว่าสวัสดีครับ
สลามสลาม
อ๋อเฮอินิกาโฮนายีครับ
ทะลึ่งมาเนี่ย
อะไรนี่
ทะลึ่งมาเนี่ย
อะไรจะเรื่องอะไร
แล้วคืออะไรกาโฮนาฮี
ถามว่าไปไหนมาสวัสดี
กาสวัสดีคือ
กาโฮนาฮีครับ เฮอินิกาโฮนาฮี
อ่า
ไปไหนมาสวัสดี
ไปไหนมาสวัสดี
อ่า
กาโฮนาฮีมา
อ่าอันนี้อะไร
เอ้า
อะไรกาโฮนาฮีมา
ไปไหนมาสวัสดี
อ๋อเหมือนกัน
เออทักทายเขาไป
อ่ากาโวได้กาโวได้
แร่แร่เหี้ย
ก็กูพูดอินเดียไม่เป็น
ไว้เด็กจังไร
คนพูดไม่เป็นให้เขาออกไปทำไมอ่ะ
เอ้ยนี่อะไร
ไอสัตว์ไม่หักเสียงเลย
เป้มีช็อกเลยอะ
เอาว่าแต่ว่า
แล้ววันนี้เขาโชว์ปั่นจักรยาน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปังคุง
อันนี้ไม่ไม่ใช่กูดีกูดีครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ปังคุง เหี้ยมองกันเป็นลิง
อันนี้พวกคุณจะมาทำอะไร
มานวดอยากรู้ว่าเอ้ย
โอ้จะนวดคอร์สไหนครับมี
เราเรามา
คอร์สใหญ่ห้าร้อยคอร์สเล็กสองร้อยครับ
แพงไปแพงไปเรามากันมากันเยอะเอาคอนเล็ก
พี่ก่อนนวดจะโยนกล้วย
ไม่ไม่ใช่ลิง
โยนกล้วยบ้าเลยไม่ใช่เดี๋ยวผมลองทักทายหน่อยได้ไหม
เอาได้ครับลองคุยกับเขาได้ครับ ยายแย่ยายแย่หมอยายแย่หมอ
ลิงดีกว่า
ไม่ใช่ครับยายแย่หมอครับเขาเป็นคนบาจี้ครับบาจี้ครับจี้ตกใจอ่ะเดี๋ยวดีจะหรออ่ะ
เพราะว่า
อ่ะเป็นเอาว่าจะเอาคอร์ส ห้าร้อยหรือคอร์สสองร้อยคอร์สใหญ่ห้าร้อยคอร์สเล็กสองร้อยครับ
ไม่ค่อยมีเงินนะ
ก็คนเล็กก็บอกคนเล็ก
บอกไป
คอนเล็กคอนเล็กเอาคอนเล็ก
สองร้อย
อ๋อคอร์สเล็กหมดเหลือแต่คอร์สใหญ่ครับ
คนเล็กเออ ขอทำไมเราโอ้ย
อ๋อ อันนี้ใครจะนวดก่อนครับ
ไปหรือไปก่อน
เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อ่า อันนี้นั่งนั่งใกล้ๆหมอเลยนะครับอ่ะ
ระวังกัดระวังจานกัด
นะแย่ๆครับแย่ๆอ๋ออะไรประเด็นไหนประเด็นไหนอ๋อคุณ
อ๋อ ครับ
จะนวดตรงไหนครับอันนี้เดี๋ยวบอกผมว่าเขาพูดพูดไทยไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อผู้ไทยไม่ได้เอาเอาเป็นแบบพวกคลายเส้นพอดีออกกำลังกายเดินป่าเยอะมันจะเขาคลายเส้น
อ๋อชอบเดินป่าครับจะคลายเส้นไอ้นี่
เออ คลายเส้นคลายเส้น
อีนี่เดี๋ยวอธิบายให้เขาฟังนะครับ
อ่ะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออ่ะ
พี่ตักนวดใครเส้นป่ะ
ใช่เคยไปนวดคลายเส้นมา
เป็นไง
กินขนมจีนไม่ได้เลยฮะ
อ้าวทำไมกินไม่ได้อ่ะ
มันคลายเส้นออกมาฮะมันคลายเส้นออกมาฮะ
พี่ตั๊กนี่ไวนะเดี๋ยวนี้สุดยอด
มา อาจารย์มันบอกมา กูไม่ได้วายหรอกสกิลที่กูพูดอยู่เนี่ยแหละ
สรุปแล้วเป็นอะไรมั้งนะครับปวด
คลายคลายกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อ
คลายกล้ามเนื้อปวดเมื่อยคลายเส้นนะ ทีนี้คุณอะไรบอกแล้วไงว่าอย่าอย่าแย่หมอ
คนปะเนี่ยเอาจริง
คนนี้ครับ
ไม่ได้เอาลิงมาหลอกผมนะ
นี่ไอ้เคสนี่กูต้องเอาเอากรงมาขังหมอไหมเนี่ย อะ
อ่ะนวดคลายเส้นนวดคลายเส้นอ่ะบอกบอก
อะ อันนี้ปาเจกเนี่ยปินเดจะไปจีคุณมันน่าจีเก
ตึบเลย
เข้าใจไหมวะเนี่ยอืมอ๋อ
คลายเส้นครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม
ยื่นมือมาครับอ่าครับอ่าครับ
มายื่นมือยื่นมือ
อ่า อันนี้เป็นนวดน้ำมันครับ
อ๋อนวดน้ำมัน
แล้วก็ไม่ใช่น้ำมันธรรมดาครับ
เป็นน้ำมันอะไรครับ
อันนี้น้ำมันจิ้งเหลนครับ
อืม
นวดนวดให้มันบวมครับให้เส้นมันบวมขึ้นมาครับ
อ๋อ บวมด้วยเหรอเส้นบวมด้วยเหรอ
ครับ
เส้นบวมไม่พอเปียก
ครับเขาจะคล่องมากครับ อ่าเดี๋ยวจะมีการมันจะผ่อนคลายครับมานะครับ ปวดตรงไหนบอกได้เลยนะครับอ่า
หัวนะปวดต้องช่วยหัวเนี่ย สว่านไปแล้วโอ้ย
อ๋ออันนี้ต้องไขกระดูกครับบางทีข้อกระดูกอาจจะอาจจะหลวม
อ๋อ
อ๋ออาจอาจข้อกระดูกอาจจะหลวมครับมันต้องขันให้แน่นครับอ่าครับผม
อ๋อต้องไข เออ
เห็นไหมฮะมันหลวมเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อรวมเยอะ อืม
อ่าอันนี้ลองขยับนิ้วดู ครับยกมือ อยู่เฉยๆครับคุณจะไปไปตอบรับครับอ่า นิ่งๆนะครับ
คุยไม่ได้เรื่อง สนุกคนเดียวนะมั้ง
อ่าเดี๋ยวดีขึ้นนะครับตอนนี้กำลังไล่เส้นครับไล่เส้นครับ
โอ้มาละมาละไล่
ครับอ่า อ๋อมี <laughs> มีปูตายอันคุณจะขยับนะฮะอาจจะพิการได้นะครับนะฮะ
อ๋อโอเค
โอ้ย อันนี้เป็นการไล่เส้นครับไล่เส้นครับ ไล่เส้นครับอันนี้เป็นการไล่เส้นนะครับไม่ต้องตกใจอ๋อตรงนี้สะบักจมครับสะบักจม
อ๋อสะบักจมสะบัก
นะครับสะบักจมอ๋ออ๋ออ๋อจะย้ายข้างนี้มาไว้ข้างนี้ครับอ่าครับผมเตรียมตัวครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยไป
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นการไล่เส้นครับอ๋อจะ
กำลังจะได้
อ๋ออ๋อ
กำลังจะได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะกระเด็นเนี่ยอ๋อคุณต้องต้องต้องทำตามเขานะครับ
เออ อ๋อครับครับ
เส้นกระตุกเส้นกระตุกเมื่อกี้เพื่อนผมเส้นกระตุกเออ
อ่าเมื่อกี้มันมีเส้นกระตุกนะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้กระตุกแรงไปหน่อย
อ่า อ่า อ่าอ๋อ อ่าน่ารักครับ อ่ามีเวฟ อ๋อผู้ชาย
อ่าโอเค
อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วครับรู้รู้สึกดีขึ้นไหมครับรู้สึกเป็นยังไงครับ
อ๋อเรียบร้อย ดีครับดีดีที่ไม่ตายดีที่ไม่ตาย
มา อ่าฮะไม่ตายครับอ่า อ่ารายต่อไปครับ
โอ้จะเอาอีกเหรอ
โอเคไหมเพื่อนโอเคไหม
โอเคครับดีนะดีนะพี่เป้ลองพี่เป้
อ่าเชิญครับ
เป้
ลอง
จริงไหมเนี่ย
เป้
จริงจริงดีเลย
มีอาการอะไรก็บอกผมผมจะได้อธิบายเขาฟังครับ
เดี๋ยวขอลองนี่ก่อน
อย่าอย่าเล่นพี่ครับอย่าแย่เล่น ไอ้นี่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเขาเครียดนะครับไปทำแบบนี้
อ๋อโอเค
นะครับ
มันลิงง่วง
ช่วงช่วงนี้เครียดๆครับทำหนังทำเพลงเยอะครับช่วงนี้
อ๋อทำนางทำเพลงเยอะ
อยากให้ผ่อนคลายหน่อย
อาจจะเป็น
แล้วก็มีมีตรงนี้ด้วยครับตรงตรงแถวแขนนะครับ
ตรงไหนครับ อ๋อแขน
ออกกำลังกายกับเฟยเนี่ยครับเยอะมาก
อ๋อกล้ามเนื้ออ่า
กล้ามเนื้อครับอักเสบนิดนึง
อะไรไปติ๊ก
แล้วตรงนี้ครับตรงนี้นิดนึงไอ้ตรงช่วงขาเนี่ยครับช่วงนี้ก็ไปออกกำลังกายเหมือนกัน
อ๋อกล้ามเนื้อ อ๋อเดินมากวิ่งมากอ๋ออันนี้เป็น
มีมีมีหลายที่ครับใช่ครับ ตรงก้นด้วยครับตรงก้นเนี่ยตรงก้นเนี่ย
อ๋อก้นสะบักก้น
คือมันแบบว่าเมื่อยเมื่อยเวลาขยับมันติดติดนะครับใช่
อ๋อแพ้กดทับอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเฮ้ย
ใช่ครับ แล้วตรง
เดี๋ยวให้บอกก็ทีละอย่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมองงครับโอ้ย
ปวดเยอะ
ไอ้จุมันนี่คือ แต่เล็ก พี่ไม่เก่งเลย
หมอรู้แล้ว แล้ว
รู้แล้วเข้าใจนะครับเออ
ไม่น่าเข้าไปเลย
ไม่เขาหายแบมือครับไม่จะไปแย่หมอ ต้องใช้อุปกรณ์ครับเรามีอุปกรณ์
โอ้โหหมอ
อะไร
จริงเหรอ
อันนี้เป็นตีเส้นครับ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้สกัด
โอ้ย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 
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
หมอหมอหมอเอากันเลยโอ้ย
สกัดเส้นจมครับ
โอ้ยโอ้ย พิธีเยอะ
เดี๋ยวกลัวซากลัวซา อืมดูเส้นดูเส้นมันลุกลุก
อ๋อต้องเอาแดกทำไมล่ะ
ตัวแล้วตัวแล้วไม่ได้เลย โอ้ยไม่เอาเลย
อ๋อตาไอ้นี่ตามหมออยากหายไหมครับเนี่ย
ก็ได้ก็ได้
อ่าต้องทำตามนะครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้ยหมอหมอ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยขยันเล่นด้วย
โอ้ยหมอ
นี่ดึงนิ้ววะดึงดึงอ่า
โอ้ ย เฮ้ยหมอจริงเหรอหมอจริงโอ้ยจริงโอ้ยจริงโอ้ยหมอ โอ้ยพอแล้วหายแล้วคนลุกคนลุกคนลุกหมอคนลุกคนลุกหมอคนลุกเออ
อ่า
เออ
ลาเตรียม
หายแล้วหายแล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก नमस्ते
เอ้ยทำไมของกูนานจังวะ
नमस्ते नमस्ते
ทำไมของกูนานพี่แจ๊ดนะ
नमस्ते
รายต่อไปเชิญเลยครับ
แจ๊ดเลย
อ่าน้องเป็นอะไรครับเดี๋ยวจะได้บอกหมอครับ
ผมอาจจะแปลกๆกว่าคนอื่นอย่าง
ทำไมครับ
เวลา ผมอยู่เฉยๆอะผมจะไม่ค่อยเมื่อยช่วงนี้นะ
อ๋อ
แต่ถ้าผมอย่างเงี้ย เมื่อย
อ๋อถ้าอย่างนั้นตอนนี้ไม่เป็นไรแต่งั้น
แต่นั่งอย่างเงี้ยไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นเนาะถ้าอย่างนั้นต้องต้องต้องนวดตอนทุนขยับครับ
เหรอมันจะนวดได้แต่ผมก็อยากไปนวดไปนะ
อ่า เอาก็ทำได้ทุกอย่างนะครับลองดูได้เลยครับ
ได้
ได้ครับ
เหนื่อยได้เลย เหนื่อย
อ๋อหมอบอกกลับไปก่อน อ๋อคุณจับเส้นยากฮะจับจับไม่ถึงเส้นฮะ
เลยไม่ให้นวดเลยโถ
มันไม่ได้นวดเลยเนี่ย
ติ๊งตองเลย
โอ้เอามา
เอา เขาบอกได้ได้
ได้เหรอ
นึกนึกออกแล้วว่าจะรักษายังไงอ๋อต้องคลายคลายจากสมองมามาจากสมองครับสมองมาสั่งกล้ามเนื้อให้เมื่อยครับ
อุ้ย
หมอนวดมันจะไล่ลงมาจากนี้
อ่าไล่จากหัวไปเลยครับอ่าแต่ปกติไม่เมื่อยไม่ไม่ปวดเนาะ
ตรงคอไม่ค่อยปวด
นี่เปิดฝาแล้วดังป๊อกเลย
เป็นไงบ้างฮะไอ้นี่เป็นไง
เฮ้ย
ไม่หยุดเลยอะ
วัฒนธรรมไทยก็ไม่ได้อย่างนี้นะเขาตบผมปะเนี่ย
อันนี้ อันนี้เป็นการรักษาครับเป็นการรักษา เป็นการรักษา
เฮ้ยคนไทยเขาเรียกตบปะเนี่ย
อ๋อเขาบอกให้เลือดมันกระจายทั่วสมองนะครับ
อ๋อ
อ่ะพอพอลงน้ำยาแล้วตบให้เลือดกระจายครับ
เอ้ยถึงว่าตาพร่าเลยเนี่ย
อ่าฮะ
สงสัยเลือดกระจาย
เอออะไรนะตาพระ
เออ
อะไรปฏิกิริยาแบบนี้ก็เจ๊ อ่ะ
ไม่
ตาพระเข้าไปใกล้ๆครับ
ไอสัตว์ไม่น่าบอกอาการเลย
อ๋อโอ้นวดเบ้าตาครับอ่ามีขมับครับ
แดง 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 เออโล่งเลย
ตาสว่างยังครับตาสว่างยัง
เออโล่งเลยช่วงหลังเนี่ย
อ๋อปุ๋ยปูตายครับอ่าครับผมตรงไหนไม่ลงบอกเลยนะครับตรงไหนไม่ลงบอกอ่านะครับอันนี้ลงน้ำมันลงไป
เออนวดดีนะ
ครับ
จะมาอีกตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า อ่า อ่ะเดี๋ยวเขาจะมีลูกจากครับลูกจาก
โอ้ยเต็มเต็ม
อันนี้แฟะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ อันนี้แป๊กฮะ อ่าอันนี้ได้ครับชัดชัดชัดโอ้รักแล้วฮะรักรัก หมอรักครับ
กูดกูด
ไม่โกรธกันนะ
มีหน่อยหน่อย
อ่า อ่ะทีนี้คนต่อไปเอ้าคุณ
โอเคไหม โล่ง
เฮ้ยไอ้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 นี่ถามนิดนึงเฮ้ยเดือนหน้าผมไว้ผมยาวดีป่ะวะ
เชิญเลย
ไม่เหมาะ
อ๋อตรงนี้
เออไอ้เหี้ยหนังยังค้างอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เอาเอาเราละมาเอา
มันจบที่คุณแล้วเร็วๆ
อ๋อเขาอยากรักษาคนหนีเอาเชิญเลยครับน้องครับอยากรักษาคนหนีครับ
ไอสัตว์แล้วกูเปิดลิงเอาไว้ด้วย แม่งไอ้บอกไม่มีอยู่ๆเฮ้ย
เอามา อ๋อเขาบอกว่าไหนๆมาก็มากันให้ครบครับมา
ไม่ใช่ปัญหา
อ่ามาเอามามา
โอเค
โอ้ย หมออันนี้หมอกลัวไม่ได้รักษาครับปวดปวดแขนไหมไม่อ่านิดน้อยโอเค โอ้โหสักด้วยนะครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ